สวัสดีค่ะ ป้าวิไลสิพามาเที่ยวงานพระสมุทรเจดีย์เนาะพี่น้อง งานของจังหวัดสมุทรปราการเพิ่น งานนมัสการพระสมุทรเจดีย์เพิ่นว่าเนาะพี่น้อง เพิ่นสิจัดงานอยู่สองฟากฝั่งเด้อค่ะเด้อ ป้าวิไลที่นั่งเรือข้ามฟากไปอำเภอพระสมุทรเจดีย์ หม่องเฮาไปกราบไหว้อยู่ฝั่งพุ้นเนาะพี่น้อง ลงมาก็ย่างมาก็ขึ้นนั่งเรือเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เริ่มสินั่งเรือ เรือเพิ่นก็สิออกข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาหรือว่าปากน้ำเด้อค่ะพี่น้อง จังหวัดสมุทรปราการนี่มันก็สิเป็นปากอ่าวล่ะพี่น้อง ปากอ่าวลงสู่ทะเลเนาะ แม่น้ำเจ้าพระยามาสุดเพียงนี้พอดีเด้อค่ะเด้อ ยาวเข้าไปในกรุงเทพฯ เพิ่นสิเรียกว่าแม่น้ำเจ้าพระยา ออกไปฝั่งทางพี้ก็สิปากอ่าวลงทะเลอ่าวไทยเนาะพี่น้อง นี่คือจังหวัดสมุทรปราการนี่อยู่ปากพอดี เขาซั่นก็สิเรียกว่าปากน้ำสมุทรปราการเด้อพี่น้อง นี่ล่ะ ป้าวิไลก็ขี่เรือตุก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 ไปเด้อค่ะเด้อ ป้าวิไลเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องได้รับชมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยาวไปยาวไปจ้า เป็นงานประจำปีของเพิ่นเด้อค่ะเด้อ เป็นงานประจำปีของจังหวัดสมุทรปราการ ของก็ขายหลายขายเต็มหมดพี่น้อง น้ำก็ทรงเป็นตาเลิกคักอยู่ปากน้ำสมุทรปราการ แนมเบิ่ง โอ้ย เป็นตาย้าน เป็นตาเสียว ป้าวิไลก็เสียวอยู่จักหน่อยอยู่จ้ะพี่น้อง ขี่ยาวไปยาวไปจ้า นะเบิ่งเรือใหญ่ก็มี เรือน้อยก็มี แล่นตามประสาแม่น้ำเนาะค่ะพี่น้อง เรือใหญ่ขนสินค้าก็เยอะแยะ แล่นทุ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 นอยู่ ป้าวิไลเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ 1 ปีมีครั้งเดียวค่ะ งานนมัสการพระสมุทรเจดีย์ งานประจำปีของจังหวัดสมุทรปราการ นี่คือลงเรือเนาะพี่น้อง ข้ามฟาก ข้ามมาฮอดพระสมุทรเจดีย์ เพิ่นสิห่อผ้าแดง ผ้าแดงนี่เพิ่นสิเลิกออกทุกปีเนาะค่ะพี่น้อง ถึงงานปึ๊บเพิ่นก็สิห่อใหม่ ประดับไฟประดับหยังนี่ล่ะจ้ะ ข้างใต้สิเป็นโบสถ์ท้องเรือเพิ่นว่าพี่น้อง เพิ่นไปไลก็บ่ได้เข้าไปนำดอก คนมันหลายเลยมาลอยถ่ายหม่องคนน้อยๆ เนาะค่ะเนาะ พระสมุทรเจดีย์เพิ่นว่า ตั้งอยู่ติดน้ำพอดี ปากอ่าวพอดี นี่คือเที่ยวพระสมุทรเจดีย์แล้ว ไหว้พระอิหยังเสร็จเรียบร้อย สิเตรียมกลับมาฝั่งอันนั้น ฝั่งศาลากลางเด้อพี่น้อง เพราะว่าบ้านป้าวิไลอยู่ฝั่งทางนี้เนาะค่ะเนาะ ขึ้นเรือใหม่สิหลบมาฝั่งศาลากลางบัดนี้ เก็บภาพบรรยากาศขากลับมาให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อ คือฝั่งขากลับเด้อค่ะพี่น้อง นี่ถ่ายย้อนหลังลงไปให้เบิ่งการเพิ่นจัดงานติดน้ำพอดีพี่น้อง พระสมุทรเจดีย์นี่ก็ติดน้ำพอดี พุ้นเรือข้ามฟากสวนกันไปสวนกันมา ผู้บางคนเพิ่นมาฝั่งนี้ก็แนมเห็นตึกนี่ อยู่ฝั่งศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ ตรงข้ามกันพอดีเนาะพี่น้อง เรือก็สวนไปสวนมา ป้าวิไลก็เก็บภาพบรรยากาศเบิ่ง นี่คือหอดูดาวสมุทรปราการพี่น้อง ตั้งอยู่ใกล้ๆ น้ำคือกันละ คนละฝั่งน้ำ ป้าวิไลเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆชมจ้า เพื่อนใดมีโอกาสได้มาเที่ยวก็มาเที่ยว ผู้บ่มีโอกาสก็เบิ่งไปละเนาะพี่น้อง ผู้อยู่ไกลก็มาบ่ได้ ผู้อยู่ใกล้ทำงานอยู่กรุงเทพฯกรุงไทยเพิ่นก็ได้มาเห็น ผู้อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาก็บ่เห็น ป้าวิไลได้เที่ยวเก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่ง เนี่ย งานใกล้ๆงานเพิ่นละ เพิ่นก็สิติดไฟติดหยังประดับ คนล่องเรือก็นั่งไปนั่งมา สวนไปสวนมา